สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะมาลองทำไข่ดาวด้วยถ้วยซิลิโคนต้มให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง โปรดติดตามรับชมค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็มีถ้วยซิลิโคน ไข่ไก่ หม้อ ฝาปิด น้ำเปล่าสำหรับต้ม น้ำมันพืช หรือเนยค่ะ มาลงมือทำกันเลย เทน้ำมันพืชเพียงเล็กน้อย ทาเคลือบผิวด้านในถ้วยให้ทั่ว เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่ติดถ้วยค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยได้เลยค่ะ นำหม้อใส่น้ำตั้งเตาค่ะ หยิบถ้วยซิลิโคนที่มีไข่ลอยในหม้อต้มค่ะ ระหว่างนี้รอจนน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วปิดฝาหม้อค่ะ จับเวลาต่อสักสองนาที ครบสองนาทีแล้วมาดูกัน ว้าว ใช้ได้นะเนี่ย ปิดเตายกลงค่ะ เป็นยังไงคะ น่ากินไหมคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ